สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเจอกันในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ เรามาเรียนกันในเรื่องพุทธประวัตินะลูก พุทธประวัติคือประวัติของพระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่าเจ้าชายสิทธัตถะเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะและพระนางสิริมหามายา ซึ่งครองกรุงกบิลพัส ประสูติเมื่อวันวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกก่อนพุทธศักราชแปดสิบปีภายหลังประสูติได้ห้าวัน พระเจ้าสุทโธทนะได้คัดเลือกพราหมณ์จำนวนแปดคนมาทำนายพระลักษณะ โดยเจ็ดคนแรกได้ทำนายเหมือนกันเป็นสองแนวทางนะลูก คือถ้าอยู่ครองราชย์จะได้เป็นพระราชา ถ้าเสด็จออกผนวชจะได้เป็นศาสดาเอกของโลก มีเพียงพราหมณ์คนที่แปดชื่อว่าโกธัญญะ ทำนายว่าจะเสด็จออกผนวชอย่างแน่นอน พราหมณ์ทั้งหมดจึงได้ขนานพระนามว่าสิทธัตถะ แปลว่าผู้ประสบความสำเร็จตามต้องการ หลังจากเจ้าชายสิทธัตถะประสูติได้เจ็ดวัน พระนางสิริมหามายาก็สิ้นพระชนม์ พระเจ้าสุทโธทนะโปรดให้ พระนางประชาบดีโคตมี ผู้เป็นน้าดูแลเจ้าชายสืบต่อมาค่ะ อันนี้เป็นใบงานของชั่วโมงที่หนึ่งนะลูก จะมีคำถามให้ลูกทั้งหมดสี่ข้อนะ ใครที่ ไม่เข้าใจลูกก็ไปย้อนดูในใบความรู้นะคะ ต่อไปชั่วโมงที่สอง เป็นเรื่องพิธีแรกนาขวัญเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะมีพระชนมายุได้เจ็ดพรรษา ได้ตามเสด็จพระเจ้าสุทโธทนะไปในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ขณะที่พระราชบิดาทรงกำลังประกอบพิธีอยู่นั้น เจ้าชายประทับอยู่เพียงลำพังใต้ต้นหว้าจึงได้ ประทับนั่งสมาธิเกิดเหตุอัศจรรย์คือเมื่อเวลาผ่านไป เงาของต้นไม้ยังคงทอดเงาบังแสงแดด ให้พระราชกุมารอยู่ที่เดิมไม่เคลื่อนคล้อยไปตามดวงอาทิตย์ สร้างความอัศจรรย์แก่ผู้พบเห็นเป็นยิ่งนัก อันต่อไปเป็นการศึกษานะคะ เมื่อถึงวัยอันสมควรเจ้าชายได้ทรงศึกษา เล่าเรียนศิลปวิทยาการต่างๆ ในสำนักของครูวิศวามิตรด้วยความใส่ใจ จนเป็นที่ชื่นชมของอาจารย์และพระราชบิดาค่ะ ต่อไปเป็น ไปความรู้นะลูกของชั่วโมงที่สอง มีคำถามให้ลูกทั้งหมดสี่ข้อนะคะ ลูกก็ทำเลยนะคะ ต่อไปเป็นชั่วโมงที่สามนะลูก เรื่องการอภิเษกสมรส เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะมีพระชนมายุสิบหกพรรษาได้อภิเษกสมรสกับพระนางยโสธรา พระราชธิดาของพระเจ้าสุปปพุทธะ และพระนางอมิตากษัตริย์แห่งกรุงเทวทหะ ทั้งสองอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและทรงมีพระโอรสหนึ่งพระองค์ พระนามว่าราหุล ต่อไปเป็นเหตุการณ์พบเทวทูตสี่ในวันหนึ่งเจ้าชายสิทธัตถะได้เสด็จประพาสอุทยาน และทรงทอดพระเนตรเห็นเทวทูตสี่คือคนแก่คนเจ็บ คนตายและสมณะ พระองค์ก็เกิดความสลดพระทัยเมื่อทอดพระเนตรเห็น ทรงคิดว่าเราอยู่ในวังพระบิดาทรงเลี้ยงดูไม่ให้ลำบาก เราไม่เคยเจอสภาพของคนเช่นนี้ ชีวิตเราคงหนีไม่พ้นสภาพอย่างนี้แน่เราจะหาทางแก้ไขอย่างไรดี ในขณะที่ทรงคิดพระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นนักบวชรูปหนึ่ง มีกิริยาสงบเรียบร้อย ทรงเกิดความเลื่อมใส สนพระทัยในการเสด็จออกผนวชเพื่อแสวงหาทางให้หลุดพ้นจากความทุกข์ ต่อไปเป็นใบงานนะลูก ก็มีคำถามให้ลูกอีกเหมือนเดิมนะ ตอบตามนี้เลยค่ะ ไปเป็นเป็นชั่วโมงต่อไปนะลูกเรื่องการเสด็จออกผนวช เจ้าชายสิทธัตถะทรงตัดสินพระทัยเสด็จออกผนวชเมื่อพระชนมายุ ยี่สิบเก้า พรรษา เพื่อหาหนทางที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ ในวันนั้นเป็นวันที่พระนางยโสธราได้ประสูติพระโอรส เมื่อทรงทราบว่าพระโอรสประสูติจึงทรงอุทานว่าราหุล ซึ่งแปลว่าบ่วงเกิดขึ้นแล้วในเวลากลางคืน เจ้าชายสิทธัตถะจึงเสด็จออกผนวช โดยทรงม้ากันกันทกะและมีนายชนะตามเสด็จ ที่ริมฝั่งแม่น้ำอโนมาเพื่อแสวงหาหนทางดับทุกข์ ด้วยวิธีการต่างๆ แต่ไม่สามารถพ้นจากความดับทุกข์ได้ ไม่สามารถพ้นจากความทุกข์ได้จึงทรงเปลี่ยนวิธีมาบำเพ็ญเพียรทางจิต โดยยึดหลักสายกลางและได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือนหก เมื่อพระชนมายุ สามสิบห้า พรรษาค่ะ ต่อไปเป็นใบงานนะลูก ก็มีคำถามให้ลูกนะ อ่านคำถามให้เข้าใจก่อนแล้วก็ทำนะคะ สวัสดีค่ะ